สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในคลิปที่สองนะคะของวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่าเมื่อวานคุณครูให้นักเรียนอ่านรู้จักคำนำเรื่องนะคะ บทที่เก้าเกือบไปนะคะ แล้วก็คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยใบงานกันก่อนเลยนะคะอ่าคุณครูขึ้นเฉลยใบงานให้นักเรียนดูนะคะ แล้วนักเรียนตรวจของตนเองว่าตัวเองอ่าโยงเส้นจับคู่ภาพถูกต้องหรือไม่นะคะอ่าภาพที่หนึ่งนะคะอ่าโยงไปหาคำว่าเกาะนะคะ ภาพที่สองโยงไปหาคำว่าแกว่งนะคะ ภาพที่สามโยงไปหาคำว่าขวางนะคะ ภาพที่สี่โยงไปหาคำว่าฝน และภาพสุดท้ายนะคะ โยงไปหาคำว่าขี่นะคะ ต่อไปวันนี้นะคะ เราก็จะมานะคะ เรียนรู้จักคำนำเรื่องนะคะคำเพิ่มเติมนะคะอ่าแต่ก่อนจะเรียนคำใหม่ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทบทวนนะคะคำที่เรียนไปเมื่อวานนะคะคำที่หนึ่งนะคะ เกาะ กออกเกาะนะคะ เกาะ กออกเกาะนะคะ อ่านตามคุณครูด้วยนะคะนักเรียนคำที่สองขวาง ขอวอางอขวาง ขวาง ขอวอางอขวางนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปคำที่สาม ขี่ ขออีขี ไม้เอก ขี่ ขี่ ขออีขี ไม้เอก ขี่ นะคะ ต่อไปคำที่สี่ ต้นไม้ ตออกนอตน ไม้โท ต้น มอไอไม้ ไม้โท ไม้ ต้นไม้ นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นไม้ ตออกนอตน ไม้โท ต้น มอไอไม้ ไม้โทไม้ ต้นไม้ นะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ แผ่แม่เบี้ย นะคะ หอแอแผ ไม้เอกแผ่ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ บอเอียเบีย ไม้โทเบี้ย แผ่แม่เบี้ยนะคะอ่าอีกครั้งหนึ่งแผ่แม่เบี้ย หอแอแผ ไม้เอกแผ่ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ บอเอียเบีย ไม้โทเบี้ย แผ่แม่เบี้ยนะคะต่อไป นะคะวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมคำใหม่กันนะคะซึ่งเป็นคำที่อยู่ในรู้จักคำนำเรื่องของนักเรียนนะคะในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม นะคะ คำต่อไปคำว่า ฝน นะคะ ฝน ฝอโอนอฝน ฝน ฝอโอนอฝน ไป ปาก ปออาปา ไม้เอกปาก ปาก ปออาปา ไม้เอกปาก คำต่อไป นักเรียนอย่าลืมอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ตก ตออกกอตก ตก ตออกกอตก ต่อไป ลาก ลออากอลาก ลาก ลออากอลาก คำต่อไป แกว่ง กวแองอแกว่งไม้เอกแกว่งนะคะ แกว่ง กวแองอแกว่งไม้เอกแกว่ง ต่อไปโอ้คำนี้ง่ายมากนะคะอ่า งู งออูงู งู งออูงู ค่ะอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ ขอ ขออขอ ขอ ขออขอ ต่อไป อีก ออีกออีก อีก ออีกออีก ต่อไป ถึง ถออึงอถึง ถึง ถออึงอถึง อ่า ต่อไป ยืน ยออือนอยืน ยืน ยออือนอยืน มีใครออกเสียงตามคุณครูบ้างไหมคะ มีหรือเปล่าเอ่ย อ่า คำต่อไปนะคะ ถูก ถออูกอถูก ถูก ถออูกอถูก ค่ะ ต่อไปคำสุดท้าย นะคะ คำสุดท้าย สอง สอองอสอง สอง สอองอสอง นะคะ อ่า ทีนี้ก็ให้นักเรียนทำไมคะ กลับมาเออนักเรียนฝึกอ่านเองนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ เรียนรู้อยู่ที่บ้าน ฝึกอ่านเอง ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ อ่า ช่วยนักเรียนฝึกอ่านในรู้จักคำนำเรื่องนะคะ บทที่ เก้า เกือบไปในหน้าที่ เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม นะคะ แล้วในครั้งหน้านะคะ เราจะมาขึ้นเนื้อเรื่องกันแล้วนะคะ ในครั้งหน้า นักเรียนคนใด จะอ่านก่อนก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอคุณครูในคลิปหน้าในครั้งหน้านะคะ ในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้คุณครูก็มีใบงานนะคะ มีใบงานให้นักเรียน คัดลายมือนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือให้สวยงามนะคะ ตามคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ คำนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ คำ อ่า หนึ่งคำนักเรียนคัด สาม ครั้งนะคะ คุณครูย้ำนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัดแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนของวิชาภาษาไทยเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ